ฮุนไดดูแล วิภาวี ต่อเนื่องแม้เจ็บหนักจัดโปรแกรมฟื้นฟูที่เกาหลีใต้ แทนกลับไทย ฮุนไดฮิลสเตรทดูแล วิภาวี ต่อเนื่องแม้เจ็บหนักจัดโปรแกรมฟื้นฟูที่เกาหลีใต้ แทนกลับไทยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด จากกรณีที่มด วิภาวีสีทองตัวตบหัวเสาทีมชาติไทยได้รับบาดเจ็บในเกมแพ้เรดสปาร์คเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซ้าย เอ ซี เอล ฉีกขาดและหมอนรองกระดูกเข่าฉีกขาดทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักรักษาตัวเป็นเวลานานซึ่งถือเป็นข่าวร้ายสำหรับฮุนไดฮิลสเตรทเนื่องจากเธอเป็นกำลังหลักของทีมในการลุ้นแชมป์ลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลที่แล้ววิภาวีมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ฮุนไดคว้าแชมป์ทำได้ สองร้อยเก้าสิบสอง คะแนนจากการลงเล่น สามสิบสอง นัดอัตราความสำเร็จในการโจมตี สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีประสิทธิภาพการรับบอล สามสิบแปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เธอยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีโดยทำไป สองร้อยหกสิบสี่ คะแนนจาก ยี่สิบหก นัดก่อนจะได้รับบาดเจ็บแม้ว่าวิภาวีจะไม่สามารถลงเล่นได้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลแต่ฮุนไดยังคงให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่โดยเธอเลือกทำกายภาพบำบัดที่เกาหลีใต้ภายใต้การดูแลของแพทย์และทีมงานของสโมสรคังซองฮยองเฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเตรทกล่าวว่าที่นี่ดีกว่าไทยแน่นอนสโมสรได้จัดตารางการรักษาของวิภาวีไปจนถึงช่วงกลางเดือนเมษายนและยังให้การดูแลเธออย่างเต็มที่และหากการแข่งขันรอบเพลย์ออฟต้องลากยาวไปจนถึงเกมที่สามวิภาวีอาจเดินทางไปให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมข้างสนามสำหรับศึกโคโววีลีกเพลย์ออฟฮุนไดทีมอันดับสองของลีกต้องพบกับเรดสปาร์คทีมอันดับสามในระบบชนะสองในสามเกมเพื่อหาผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับพิงค์สไปเดอร์แชมป์ฤดูกาลปกติโดยเกมเพลย์ออฟนัดแรกฮุนไดจะพบกับเรดสปาร์คในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ณซูวอนอินเดอร์ยิมเนเซียมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา